นู่นโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้ไหลไหลไหล โอ้ใหญ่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  สวัสดีครับตานะวันนี้ผมมาตกปลานะครับเป็นคลอง เขาเรียกว่าคลองน้ำโมงนะครับ แถวนี้ มากับพี่โก้นะครับพี่โก้อยู่ ทางนู้นนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็นเหยื่อ GUNNER นะครับ จากค่าย temkhamlure นะครับผมตัวนี้เลย ไม่รู้ว่า จะมีตัวมีแต้มหรือเปล่านะครับเดี๋ยว ไปกันเลยครับผม กิ่งไม้ล้มอ่ะ ขาดใจเถอะวะ ชะโดป๊อก ใช่ไหม ขึ้นมา เอ้ย ห้าว ห้าวจัด โอเค นี่ชะโดป๊อกนะครับตัวนี้กัด GUNNER สีดำนะครับผมทะลุเลย ตัวนี้เบ็ด 7O นะครับ นี่ชะโดป๊อกไปกันต่อ โดนโอ้โห โอ้โห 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 โอ้ไหลไหลไหล โอ้ใหญ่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  โอ้ ใหญ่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  โอ้ยกดกดกด ใหญ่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  ใหญ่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  โอเค ลงช่วงบ่ายนะครับผมตัวนี้กัด GUNNER นะครับตัวนี้ผมใช้เป็นเบ็ด 8O นะครับผมแค่ temkhamlure นะครับผม โหไซส์นี้เลย อ่ะเดี๋ยวเก็บรูปก่อน โดนได้ไงวะ โอ้โห